มาจ้า คลิปนี้พามาเข้าเล้าไก่ เก็บไข่ทุกมื้อนะจ๊ะ เมื่อวานนี้เก็บบ่ทัน แตกหนึ่ง แล้วก็จะเอาใบผักมาให้ไก่ ใบสลัดกับใบบักถั่วนะจ๊ะ ที่ตัดออก อันนี้คือใบองุ่น โอ้ย เขาเฮ็ดอิหยังกับฮังเนาะบัดนี้เนาะ ไก่เอ๋ย จ้ะ เอามาเท อัดแน่นเกิน ใบสลัด นี่ล่ะ เอามาเทไว้ให้เขา ไปเบิ่งฮังไก่กัน เว้าผิด ฮังไข่จ้ะ ไก่เฮ็ดอิหยังกับฮังไข่ข่อย พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้เห็นไข่แตกอีกแล้ว โอ้ย บ่พอใจหยังน้อมื้อนี้เนาะ พุ้นน่ะ ไข่แตก มื้อนี้คว่ำฮังเลย บ่แม่นสิได้เปลี่ยนเอาไม้เฮ็ดซะบ่ มันจั่งสิแน่นหนาเนาะ แม่นเขาเป็นอิหยังกับฮังพลาสติก เนี่ย แตก โอ้เนาะ เพิ่งเปลี่ยนใหม่แล้วแต่เมื่อวานนี้เนาะ เอาหญ้ามาใส่ให้เขา มื้อนี้ได้นี่แหละ ปกติจะได้สี่หน่วย ได้แค่สามหน่วย นี่ ในบ้านก็เหลืออยู่นะจ๊ะ เหลือหลายอยู่ แจกพี่แจกน้อง แจกลูกแจกเต้าไป แจกหมู่แจกพวกไป เฮ็ดคักแท้ไก่นี่เหรอ ขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อ ฝุ่นหลาย สิเฮ็ดฮังให้ใหม่ก่อน เสร็จเรียบร้อย นี่จ้ะ เมื่อวานมาเอาออกแล้วเนาะ ทำความสะอาดเมี้ยนเรียบร้อยเมื่อวานนี้ น้ำก็เติม หัวอาหารก็เหลือ แต่ว่าเขาคือมาขวมฮังไข่ข้อย เหลืออยู่สามหน่วย พี่น้องเอ๋ย มาจ้ะ หลังจากเบิ่งฮังไก่ละ มาเก็บโหระพากัน เป็นดอกแล้ว เก็บไปเฮ็ดแกงเขียวหวานเนาะจ้ะ อันนี้คือข้างนอกบ้านผักเนาะ ตัดไปเลย ให้เขาแตกพุ่ม นี่ โหระพาหอมๆ อันนี้จะบ่เก็บเอาเม็ดนะจ๊ะ อันที่จะเอาเม็ดก็คืออยู่ในบ้านผัก อันนี้ก็จะตัดไปเลย เมื่อวานซื้อขาไก่มา เอาไปเฮ็ดแกงเขียวหวาน หอมๆ ใส่หลายๆ เดี๋ยวกะเพราก็จะได้เก็บแล้วจ้ะ จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเป็นดอกละ เริ่มละ อันนี้อยู่ข้างนอกเนาะจ้ะ ในบ้านผักอีก อันนี้คือกะหล่ำปลีรูปหัวใจ ต้นงามต้นบ่งามเนาะ นี่ละจ้ะ มื้อนี้พามาเก็บไข่ แล้วก็เก็บโหระพา ไป จะไปเฮ็ดแกงเขียวหวานเนาะจ้ะ หลังจากที่เก็บซูกินี่ไปแล้วคลิปก่อนเนาะ ได้ซูกินี่ก็จะไปเฮ็ดแกงเขียวหวาน โหระพา ไข่จ้ะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า